โอ้อร่อยมากเลยค่ะ กินง่าย เงินเอ้ยมาเด็ดพริกกับซอมา อืม พริกสวยๆเลยจ้า พริกเกาหลีนะคะ ตอนปลูกนะคะ ปลูกแค่หัวนี้หัวเดียวค่ะ ก็คือปลูกหัวเดียว แต่มันออกมาได้หลายหัวมากเลยนะคะทุกคน อันนี้คือกำไรค่ะ <laughs> อันนี้คือกำไรนะคะ อันนี้คือทุนค่ะ ลงทุนปลูกไปหัวเดียว แล้วมันก็ แตกออกมาหลายหัวมาก เป็นกำไรไปนะคะ อืม เปรี้ยวคล้ายๆมะยม แล้วก็อ่อนๆค่ะ เปรี้ยวมาก แต่สักพักหนึ่งนะคะ มันจะสุกค่ะ มันจะสุกแล้วมันจะกลายเป็นลูกสีแดงๆฉ่ำๆเลยนะคะ แล้วตอนนั้นมันจะหวานค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะพาทุกคนมาเก็บนะคะ อืม อืม โอ้เปรี้ยว เปรี้ยวมากเลยเงิน เนี่ย มันเปรี้ยวเนาะเงินกินไม่ได้หรอก อืม เดี๋ยวซอจะพาทุกคนมากินผลไม้ที่ซอกินเมื่อกี้นี้นะคะ แต่ว่าอันนี้เป็นของเพื่อนบ้านนะคะ เขาปลูกไว้ตรงนี้ค่ะ อันนี้เป็นบ้านเรา แล้วคราวนี้มันหล่นมาเขตของบ้านเราค่ะ เดี๋ยวซอพาทุกคนมาเก็บกิน มันหล่นมาเยอะเลยนะคะ <laughs> เนี่ยฉ่ำๆแดงๆอย่างนี้เลยนะคะ ยังยังสดๆอยู่เลยค่ะ เมื่อวานนี้เขาเก็บกันค่ะ มันก็เลยหล่นมาฝั่งนี้นะคะ เนี่ยเยอะ มีต้นผักหนามด้วยค่ะ เดี๋ยวซอเคลียร์ก่อน นี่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  เราก็ปลูกแต่ว่าของเรายังไม่สุกนะคะ เนี่ยทุกคนมันหล่นมาบ้านเรานะ เห็นผักหนามอันนี้คือต้นผักหนามนะคะ มันหล่นลงมามันก็โดนหนามทิ่มค้างอยู่แบบนั้นนะคะ อยู่ข้างในนะคะ นั้นลึกไปเก็บไม่ได้ค่ะ แล้วก็มีตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้อีกนะคะ นี่ใช่หมดเลย มันหล่นค่ะทุกคน มันคือหล่นมาทางบ้านเรานะคะ ทุกคน แต่ถ้าไปขอคุณป้านะ คุณป้าก็ให้กินนะคะ แต่คือวันนี้ซอพาทุกคนมาดูเฉยๆค่ะ ว่ามันหล่นลงมา ว่ามันสุกแล้วมันจะเป็นหน้าตาแบบนี้ค่ะ แดงฉ่ำๆหวานๆเลยค่ะ เราจะกินให้ทุกคนดูนะคะ อืม พอฟินสุดยอดเลยค่ะ อร่อย เนื้อข้างในเป็นเหลืองๆ แล้วก็มีน้ำค่ะ มีน้ำเต็มไปหมดเลย น้ำมันฉ่ำ อืม หวานแล้วก็ติดเปรี้ยวมานิดนึงค่ะ อร่อย เงิน เงินเข้าไปเก็บมาสิ อืมอ่ะเข้าไปเลยลูก เอามาให้หมดเลยนะเงิน เงินกำลังเข้าไปเก็บให้ค่ะ นั่นแหละใช่หมดเลยนะเงินสามสี่ลูกนะเก็บมา เอา เก็บมาเลยลูก <laughs> เงินเก็บมาให้หมดเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้เอาถุงมาให้นะ เดี๋ยวเอาถุงมาให้ใส่เอามาให้หมดเลยนะ เอาผักสลัดไปประดับจานด้วยค่ะ เอาไปตกแต่งจานให้น่ากินนะคะ ผักสลัดสวนนี้นะคะ ก็ปล่อยยาวเลยค่ะ เพราะว่าแม่ก็จะเอาเมล็ดมันนะคะ คราวนี้จะปล่อยให้มีดอกค่ะ เพื่อที่จะเอาเมล็ดไว้ปลูกต่อ ปลูกผักสลัดหรือผักกาดหอมที่ต่างประเทศนะคะ จริงๆมันไม่ยากนะคะทุกคน เพราะว่าที่นี่น่ะ อากาศ <laughs> เว้ย เพราะว่าที่นี่อากาศดีค่ะ อากาศดี ใต้ดินมีน้ำเยอะนะคะ ช่วง เอ่อ ฤดูหนาว ช่วงหิมะตกนะคะ หิมะตกเยอะๆอย่างเงี้ย เวลาหิมะมันละลายมันก็ดินมันก็ เวลา เวลาที่หิมะมันละลายนะคะ ละลายเป็นน้ำ มันก็ซึมลงไปใต้ดิน เอามา
아래 거.
เอาโอป้านะ
음. 양만 삼백 원.
กุ้งแห้งจ้า พอวุ้นเส้นเริ่มสุกก็ใส่หมูนะคะ ซอสใช้หมูสามร้อยกรัมนะคะ ใส่น้ำปลานิดนึงค่ะ พอให้หมูมีรสชาตินิดหน่อยนะคะ ไปเลยค่ะ ใส่น้ำปลาค่ะ ใส่ไปก่อน ถ้าจืดค่อยใส่เพิ่มค่ะ น้ำตาลเคี่ยวค่ะ สามช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายแดงค่ะ หนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำมะนาวค่ะ น้ำมะนาวสี่ช้อนโต๊ะ โอ้ร้อน เติมน้ำปลาอีกนะคะ สามช้อนโต๊ะค่ะ เพิ่มน้ำมะนาวอีกค่ะ ค่อยๆเติมไป ใส่น้ำมะนาวอีกสองช้อน ใส่หอมแดงเลยค่ะ หอมแดงทอดนะคะ หอมเจียว กระเทียมค่ะ กุ้งแห้งนะคะ กุ้งแห้งทอด แล้วก็พริกแห้งทอดค่ะ พริกสดค่ะ หั่นซอย ต้นหอมค่ะ ขึ้นช่ายค่ะ ถั่วลิสงค่ะ มันน่า ค่ะ ยำวุ้นเส้นโบราณ พร้อมเสิร์ฟจ้า บัจจีวุ้นเส้น
고마 워요.
อืม
음,
อืมไม่สด
잘했어.
อืม
되게 맛있네.
อืมต้องมีช้อนเนาะซึ่งจะ
아, 레몬 넣어서 시큼하구나.
응,
อืมอร่อยค่ะ
응.
아버지 고추 드세요. 여기 고추.
안 매워? 이거 뭐.
어, 그거 매워.
네. 이거 우리 고추.
매워?
우리 거.
음. ถ้าไม่เผ็ดก็
우리 보라색도 있는데.
<laughs> มีพริกแถมมาด้วยค่ะ
보라색 고추. 안 매워. <laughs>
อืม
갓 고추?
어, 매워.
보라색 봤어?
아직, 아직 안,
안 봤어?
안 샀어. 음.
고소하고 맛있어.
약간씩? 음.
แม่คงคืออะไร
매콤.
อืมไม่อ๋อแบวอแม่คง
응, 응, 응. 매콤.
อืมโอ้อร่อยมากเลยค่ะ กินง่าย
옛날에는 음식이 새콤하면 못 먹었는데
응. 우리는 늦게 먹을 줄 알고 샌드위치 해 먹었어. 많이 해 먹었어. 얼음 아이스크림 샌드위치.
얼음
물어보고 드셔. <laughs>
감사합니 다.
네가 늦게 먹으라, 저기 늦게 먹는다고 여기 하라고 그랬잖아.
그때 했었어야지.
그때 했어.
아,
음, 이거 고명을 먹어야지 맛있더라.
이거 봐. 저연 통 봤어요. 깻잎. 여기 깻잎, 깻잎.
응, 어,
แล้วก็มีเทวทอง 이 렇 게 사요.
어, 어 떡 하고 자. <laughs> 진짜 눈을 그렇게 하고 자.
ทองจริงจ้ะ อันนี้สนมาจ้ะยายโบ이렇게แล้วก็นุ่น이렇게
그래요.
ทอง นะคะพวกเราก็จะมาขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ะ
ะ 바이바이. 잘 먹었습니 다.
เดี๋ยวเราพาไปดูเจ้าทองนอนอยู่ตรงในสวนผักค่ะไป
เดินเบาๆค่ะ เดี๋ยวเขาตื่น เนี่ย ก็ซอมาเก็บผักกับพี่ชินอะตั้งแต่เก็บ ว้ายตื่นแล้วจริงๆด้วย ลืมตาแล้วเหรอ <laughs> ตอนนี้ไม่ค่อยติดซอเลยตอนเนี้ย นอนตรงนี้เหรอลูก โอ้ยพ่อคนหล่อครับผม <laughs> ตกใจหมดเลยซอมาเก็บผักอะนึกว่างูเหลือม พี่ซอนึกว่างูเหลือมตกใจหมดเลย เนี่ยเขาชอบนอนท่านี้ค่ะ แล้วก็ <coughs> ชอบเอามือก่ายหน้าผากตัวเอง แล้วก็หนังตาก็จะเปิดขึ้นมานิดนึง เพราะว่าเวลาก่ายมันตรงนี้มันก็จะตึงๆค่ะ ตาก็จะเปิดออกนิดนึง แล้วก็ดูน่ากลัว <laughs> นึกว่างูเหลือม นี่แหละ <laughs> อ้าว ร่มหายแล้ว ไม่ย่าเด็ดผัก นอนตรงนี้มันมีร่มค่ะ โอ้